ตอนที่ 6 ในขณะนี้ดูเหมือนว่าโมโมจังและโอคารุนก็จะมาตามหาลูกป๋องแปงกันนะแต่หาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอสักทีหนึ่งไอเหมียวคุณยายสปีดมันก็ได้อธิบายว่าลูกป๋องแปงน่ะมันถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อพลังวิญญาณของข้ามันเป็นลูกบอลกลมๆสีทองทองแวววาวขนาดประมาณ5เซนติเมตรแล้วถ้าเกิดหาขนาดนี้แล้วยังไม่เจอแล้วก็แสดงว่ามีคนนั้นหยิบไปแล้วนะสิพอเจ้าลูกป๋องแปงนั่นน่ะมันมีพลังชีวิตที่แกร่งกล้ามากเลยพวกภูตผีปีศาจมันก็เลยชอบเอาไปยังไงล่ะพวกมันเชื่อว่าถ้าเกิดเก็บไปแล้วจะคืนชีพได้ได้ยินแบบนั้นโมโมจังและโอคารุนก็เลยกระตืบเลย มึงเป็นคนทำหายไม่ใช่เหรอไอแมวเปรต แล้วหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้นภาพก็ได้ตัดมาที่โรงเรียนซึ่งวันนี้โอคารุนก็มาเช้าตามเคยเลยพอเดินเข้ามาในห้องดูเหมือนว่าพวกจิโกในห้องมันก็จะเดินมากอดคอตีสนิทกับโอคารุนนี่ได้ข่าวว่านายนะกำลังคบกับคุณอายาเซะอยู่สินนะถ้างั้นแนะนำพวกเราให้คุณอายาเซะรู้จักบ้างสิก็คุณอายาเซะน่ะน่ารักสุดๆไปเลยนี่นาได้ยินแบบนั้นโอคารุนก็จะช็อกไปเลยอะไรนะคุณอายาเซะน่ะเหรอน่ารัก ที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดแบบนั้นเลยคิดแค่ว่าเธอนั้นเป็นเพื่อนคนแรกเท่านั้นแต่ก็จริงนะเนี่ยเธอน่ารักมากๆเลยน่ารักจริงๆ หลังจากนั้นไอ้พวกจิโกเนี่ยมันก็ได้ถามต่อนี่นายน่ะมีอะไรกับคุณอายาเซะแล้วใช่ไหมฉันน่ะได้ข่าวมาว่าเธอน่ะนอนกับผู้ชายไปทั่วเลยอ่ะได้ยินแบบนั้นโอคารุนก็จะฟิวขาดนิดหน่อยน้อยใครเป็นคนเริ่มปล่อยข่าวลือแบบนั้นกันครับจากนั้นหนุ่มแว่นเนี่ยก็ได้เข้าไปคว้าคอเสื้อของไอ้หัวโจกแล้วร่างของหนุ่มแว่นก็ค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นร่างคำสาปฉันถามเป็นครั้งสุดท้ายนะว่าไอ้หน้าไหนมันเป็นคนปล่อยข่าวลือนี้กันฟะโมโมจังนะไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นหรอกว่ะเพราะงั้นหยุดปล่อยข่าวลือแบบนั้นเลยนะทุเรศไอ้หัวโจกเนี่ยมันก็จะกลัวเป็นอย่างมากจนต้องยอมโอคารุนละฮะ เข้าใจแล้วช่วยปล่อยฉันเถอะฉันขอร้องแล้วโอคารุนก็ดูเหมือนว่าจะได้สติแล้วด้วยนะเมื่อได้สติกลับมาเขาก็ได้รีบขอโทษไปทันทีเลยแล้วเขาเนี่ยก็รีบมานั่งที่โต๊ะอย่างไวหยิบหนังสือสิ่งลี้ลับขึ้นมาอ่านเช่นเคยเลยพลางบอกกับตัวเองไปว่าใจเย็นไว้สิตัวเราเป็นอะไรกันเนี่ย ใจเย็นไว้แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าไงเป็นไงบ้างไอ้หนูเสียงนั่นก็คือแมวคุณยายสปีดนั่นเองมันนั้นตามเขามาโรงเรียนด้วยเมื่อเห็นว่าเป็นแบบนั้นหนุ่มแว่นก็เลยรีบจับเจ้าแมวยัดใส่กระเป๋าเลยวิ่งออกมานอกห้องอย่างไวเลยยายแก่เซโกะมันบอกว่าฉันเป็นแมวเพราะฉะนั้นฉันควรได้รับอิสระเพราะยังไงถึงตัวฉันเป็นสภาพนี้ฉันก็ทำอะไรใครไม่ได้อยู่แล้วนะที่สำคัญกว่านั้นเองน่าจะลำบากมากเลยนะไอ้พลังนั่นน่ะคงหนักหนามากเกินไปสำหรับร่างกายของเองสินะงั้นเองก็ส่งมันมาคืนข้าสิแล้วข้าจะรีบออกจากร่างเองในทันทีแต่โอคารุนนี่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมนะบอกให้เอาลูกป๋องแปงกลับมาก่อนไม่งั้นก็ไม่คืนร่างให้หรอกแต่ในทันใดนั้นเองดูเหมือนว่าโมโมะเธอกำลังจะเดินมาทางนี้นะเขาเลยรีบจับเจ้าแมวยัดใส่กระเป๋าอีกรอบหนึ่งโมโมจังเธอก็มาถามโอคารุนนะว่าทำอะไรอยู่แต่เมื่อโอคารุนมองดีๆโอ้คุณอายาเซนี่มันน่ารักจริงๆเลยอะน่ารักเกินไปแล้ว เมื่อคิดได้อย่างนั้นหนุ่มแว่นของเราก็ตั้งใจจะหลบหน้าเลยล่ะฮะแต่ว่าโมโมจังเธอก็จะไม่ยอมอะนะเธอก็เลยถามไปว่าจะหลบหน้าเพื่ออะไรแต่หนุ่มแว่นของเราก็ไม่รออะไรแล้วรีบวิ่งหนีในทันทีซึ่งโมโมจังเองก็วิ่งตามไปด้วยความรวดเร็วเป็นโอกาสทำให้แมวคุณยายสปีดหนีไปได้หลังจากนั้นไม่นานก็ตัดมาในคาบเรียนของโมโมจังซึ่งตอนนี้เธอจะดูจ่อยหงอยเป็นอย่างมากเพื่อนๆก็เลยเกิดความสงสัยอะนะว่าเธอเนี่ยไปตีกับหวานใจมาหรือไงกันทำไมดูหงอยจังเลยเนี่ยอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะได้ข่าวว่าโอคารุนน่ะมีเรื่องกับผู้ชายที่ไปนินทาเธอด้วยแหละดูเหมือนว่าจะมีคนปล่อยข่าวลือแย่ๆเกี่ยวกับเธอนะโมโมะแล้วโอคารุนก็เลยโกรธมากก็เลยไปมีเรื่องกับพวกนั้นยังไงล่ะและในวินาทีนั้นก็ตัดภาพไปที่ผู้หญิงหัวชมพูจากตอนที่แล้วซึ่งในตอนที่แล้วเธอก็โดนกะละมังฟาดหัวนะแต่เธอคนนี้นะไม่ธรรมดาเลยเธอน่ะเป็นสาวป๊อปสาวที่ฮอตมากๆคนหนึ่งในโรงเรียนเลยล่ะครับด้วยหน้าตาที่สวยสดงดงามของเธอแล้วก็นิสัยที่โคตรจะซื่อเลยทำให้เธอเนี่ยเป็นที่รักของใครหลายๆคนเป็นอย่างมากแต่ว่านั่นมันก็เป็นแค่นิสัยส่วนหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เห็นกันเพราะเมื่อเธออยู่นอกสายตาคนอื่นแล้วเธอจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนในทันทีนิสัยของเธอนั้นมันเงี่ยมากเลย <laughs> เงี่ยมาก <laughs> แบบว่าเธอก็ชอบซ้อแซนินทาดูถูกคนอื่นเหยียดคนอื่นเหมือนในตอนที่แล้วที่ดูถูกโอคารุนเลยล่ะฮะแต่ว่าหลังจากที่เธอนั้นโดนกะละมังฟาดหัวในวันนั้นเธอก็มีความรู้สึกแปลกๆกับอายาเซโมโมะเธอนั้นลงทุนเป็นอย่างมากในการจัดการอายาเซโมโมะให้ได้โดยการที่ตัวเธอนั้นเป็นต้นเหตุในการปล่อยข่าวลือเสียหายของโมโมะจังนั่นเองแบบว่าโมโมะจังนอนกับผู้ชายไปทั่วเลยนะที่เธอลงทุนถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะว่าในวันนั้นเองหลังจากที่เธอโดนกะละมังฟาดหัวเธอก็ได้พบเจอเข้ากับพลังจิตของโมโมะซึ่งเธอนั้นคิดว่าเป็นปีกปีศาจมาตลอดเลยนะเธอก็ได้คิดมาตลอดเลยว่าอายาเซโมโมะคือปีศาจแต่การที่จู่ๆเธอได้เห็นของแบบนั้นก็แปลว่าเธอนั้นคือผู้ที่ถูกเลือกแล้วเธอก็ยังอุปมาอุปไมยด้วยนะว่ามีลูกบอลบางอย่างตกมาใส่หัวเธอและสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเธอคือผู้ที่ถูกเลือกนั่นก็คือลูกบอลลูกนี้ลูกบอลลักษณะกลมสีทองมีขนาดประมาณ5เซนติเมตร <laughs> หรือว่านั่นมันก็คือลูกป๋องแปงของโอคารุนนั่นเองล่ะฮะการที่ลูกบอลนั้นตกมาใส่หัวฉันแสดงว่าฉันนั่นคือผู้ที่ถูกเลือกสินะอ้อผมลืมแนะนำเธอไปเธอนั้นมีชื่อว่าไอระจังเป็นสาวสวยมั่นหน้ามั่นโหนกประจำโรงเรียนนะแล้วไม่นานหลังจากนั้นเพื่อนๆของไอระจังเนี่ยก็เอาของที่เธอสั่งมาให้แล้วนะซึ่งของที่เธอสั่งไปก็จะเป็นผ้าคลุมแล้วก็เซ็ตไล่ผีของฝรั่งอะนะมีทั้งคัมภีร์ไบเบิลและยังมีไม้กางเขนอีกต่างหากโอ้โหมันจะไล่ผีเมกาหรือไงเนี่ยเพื่อนๆของไอระจังเนี่ยก็ต่างบอกนะว่าฉันน่ะเห็นเธอเป็นเพื่อนนะฉันเลยเอามาให้แต่ถ้าเกิดเธอเพ้อฝันอยู่แบบเนี้ยฉันว่ามันก็หนักเกินไปแล้วนะแต่จู่ๆดูเหมือนว่าไอระจะเจอกับอะไรบางอย่างเธอก็เลยชี้ไปตรงสนามหญ้าโรงเรียนนี่พวกเธอดูสิตรงนั้นน่ะมีผู้หญิงยืนอยู่ด้วยล่ะตัวสูงมากๆเลยเธอน่ะใส่ชุดเดรสสีแดงหรือว่านั่นน่ะจะเป็นวิญญาณรับใช้ของโมโมะซึ่งการกระทำเหล่านั้นของไอระจังก็ดูเหมือนว่าเจ้าแมวคุณยายสปีดก็จับจ้องดูอยู่ด้วยนะแล้วหลังจากนั้นก็ตัดไปในช่วงพักเที่ยงของโอคารุนและโมโมจังซึ่งโอคารุนก็ดูเหมือนว่าจะหลบหน้าโมโมจังไม่หยุดเลยเขาเนี่ยก็ให้ข้ออ้างว่าถ้าเขาไม่ดูคุณยายสปีดเอาไว้ มันก็จะหนีไปได้ยังไงล่ะ แต่ว่าเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าเมื่อตอนสายๆคุณยายสปีดจะไปเจอเข้ากับผู้หญิงแปลกๆด้วยล่ะครับ คุณยายก็ได้อธิบายต่อนะ บางทีมนุษย์อาจจะเก็บไปก็ได้นะ หน้าตาของมันก็เป็นลูกสีทองแวววับ มนุษย์เก็บไปมันก็คงจะไม่แปลกหรอก แต่ถ้าเกิดมนุษย์เก็บไปจริงๆแล้วก็ พลังวิญญาณของคนนั้นก็อาจจะตื่นขึ้นมา และทำให้เริ่มมองเห็นภูตผีวิญญาณ อาจจะโดนภูตผีหลอกได้ งั้นไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะแนะนำให้รู้จักกับผู้หญิงคนนั้นเองหลังเลิกเรียน จากนั้นตัดไปดูทางด้านของไอระจังกันบ้าง ตอนนี้เธอกำลังคิดไม่ตกเลย ว่าจะเอาชนะโมโมจังยังไงดี ลำพังแค่ไม้กางเขนกับคัมภีร์ไบเบิลคงเอาไม่อยู่หรอกเยนั่นนะมีปีศาจรับใช้ด้วย และเมื่อเธอไปดูที่หน้าต่าง ก็ปรากฏว่าผีผู้หญิงเดทแดงที่เธอเคยเห็น ก็จะขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆทำให้เธอนั้นเกิดความกลัวเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็เป็นเวลาเลิกเรียน ตัดไปดูทางฝั่งของโมโมจังและโอคารุน ซึ่งตอนนี้พวกเขานั้นกำลังจะออกตามหาลูกป๋องแปงเลยนะ แต่ว่าจู่ๆไอระจังก็โผล่มาตรงหน้าพวกเขา คุณอายาเสะโมโมะพอดีฉันนั้นมีเรื่องอยากคุยด้วย ช่วยมาด้วยกันหน่อยได้ไหม โมโมจังเมื่อได้เห็นเธอก้มหัวขอร้องแบบนั้นก็จะยอมไปด้วยละฮะ งั้นโอคารุนนายไปตามหาก่อนเลยนะ เดี๋ยวฉันจะตามไปทีหลัง หลังจากที่โมโมจังไปได้ไม่นาน คุณยายสปีดที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยก็บอกว่ายายนั่นแหละผู้หญิงแปลกๆที่ฉันหมายถึงน่ะ หลังจากนั้นตัดไปดูทางด้านของโมโมจัง ซึ่งตอนนี้ไอระจังก็พาเธอมาในโรงงานร้างที่ไหนก็ไม่รู้อะนะ เธอก็เลยเปิดประโยคไปเลย พาฉันมาคุยในที่แบบนี้เนี่ย สรุปว่าจะทำอะไรกันแน่ แต่ว่าไอระจังก็ดูเหมือนจะเล่นทีเผลอให้เพื่อนทั้งสองของเธอนั้นมาจับตัวโมโมจังเอาไว้ หลังจากได้โอกาสแล้ว เธอนั้นก็ได้ใช้คัมภีร์ไบเบิลแล้วก็ไม้กางเขนเนี่ยเอามานาบหน้านาบตัวของโมโมจังเอาไว้ ตายซะ เจ้าปีศาจร้ายนางปีศาจเอ๋ยจงกลับไปในโลกของเจ้าซะแต่ว่าโมโมจังเธอก็จะไม่ยอมโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียว เธอเลยได้ใช้พลังจิตจับเพื่อนทั้งสองของไอระจังซัดจนปลิวไปเลย ไอระจังเมื่อเธอได้เห็นแบบนั้นก็คิดว่าใช่แน่ๆ เธอนั้นคือปีศาจ 100% สงสัยไม้กางเขนคงจะใช้ไม่ได้ผลแล้ว คงต้องใช้นี่สิ ไอ้ลูกบอลทองคำ <laughs> ไอ้เหี้ย แต่เมื่อโมโมจังได้มองที่ลูกทองทองนั้นดีๆ ก็รู้ได้ในทันทีว่านั่นมันคือลูกกระโปงของไอโอคารุนซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่โอคารุนเนี่ยตามหาพวกเขาจนเจอแล้ว โมโมจังเธอก็รีบตะโกนไปเลยว่าลูกปองแปงนายน่ะอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้เยนี่แหละคือผู้หญิงแปลกๆที่คุณยายสปีดว่า แต่ว่าโอคารุนเนี่ยก็ได้วิ่งมาพางพูดไปว่า ไม่ใช่นะครับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเธอไม่ใช่ผู้หญิงแปลกๆ เธอก็เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาที่โดนผู้หญิงแปลกๆอีกคนนึงหมายหัวก็เท่านั้นเอง หลังจากพูดจบก็ได้มีวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งพุ่งเข้ามาชิงตัวไอระจังไป ซึ่งเจ้าวิญญาณนั่นน่ะใส่เดรสสีแดงไว้ผมยาว เหมือนที่ไอระจังเคยเห็นเลยนะ เจ้าวิญญาณนั้นก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า ในที่สุดเธอก็เป็นของฉันแล้วไอระ ฉันรอเธอมาตลอด รอให้เธอมองเห็นฉันได้สักที นี่แม่เองยังไงล่ะโอคารุนเมื่อได้เห็นว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ก็เลยกลายร่างเตรียมที่จะเข้าช่วยไอระจังในทันที เขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปด้วยความเร็วสูง แต่เจ้าวิญญาณตัวใหญ่นั่นมันก็หลบได้ เหมือนท่วงท่าของมันเนี่ยจะกลายเป็นกายกรรมไปซะหมดเลย สุดท้ายโอคารุนก็พลาดท่า โดนเจ้าผีเดชแดงกลืนกินเข้าไป หลังจากนั้นผีสาวตนนั้นมันก็ได้บอกกับไอระจังไปว่าในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีนะไอระแม่รอมาเป็น10 ปีเพื่อให้ลูกมองเห็นแม่สักทีลูกไม่รู้หรอกนะว่าแม่น่ะรักลูกมากแค่ไหนและเหตุผลที่ไอ้ผีตนนั้นมันอยากให้ไอระจังเรียกตัวเองว่าแม่ก็เป็นเพราะว่าในตอนเด็กๆนั้นไอระจังเธอเคยเผลอเรียกคนไร้บ้านว่าแม่จ๋าและคนคนนั้นก็ได้คิดมาตลอดว่าคำคำนั้นมันวิเศษมากๆเลยเจ้าผีร้ายตัวนั้นมันก็คะยั้นคะยอให้เรียกมันว่าแม่จ๋าไม่หยุดเลยแต่ดูเหมือนว่าไอระจังเธอจะไม่เรียกนะก็เลยโดนผีตนนั้นเขมือบเข้าไปอีกคนนึงหลังจากกินเสร็จแล้วเจ้าผีเดทแดงมันก็ได้บ้าพลังเป็นอย่างมากโบยความผิดให้กับโมโมะจังว่าเธอนั้นทำให้ไอระจังก้าวร้าวแบบนี้เพราะฉะนั้นเธอจะต้องตายแต่ถ้าเกิดเรียกมันว่าแม่แล้วก็มันนั้นจะยกโทษให้และจะไม่กินเธอลงไปแต่โมโมะจังเธอก็จะไม่เรียกละฮะเมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็เลยจับโมโมะกลืนกินเข้าไปอีกคนนึงแต่ว่าในทันใดนั้นเองคุณยายสปีดเนี่ยก็ได้มาบอกกับผีเดทแดงไปว่าเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าทำอะไรลงไปคายเด็กพวกนั้นออกมาเดี๋ยวนี้นะแถมอีกอย่างหนึ่งเจ้าน่ะกินเส้นผมของตัวเองเข้าไปพร้อมโมโมะด้วยดูเหมือนว่าไอ้เจ้าแมวกวักที่แกเห็นอยู่ตรงหน้านี่มันจะกวักสิ่งดีๆเข้ามาในวินาทีนั้นเองดูเหมือนว่าตัวของเจ้าผีเดทแดงก็จะลุกไหม้เป็นไฟไปเลยล่ะฮะซึ่งนี่ก็จะโดนแผดเผามาจากข้างในตัวเธอด้วยคุณยายสปีดก็ได้อธิบายนะกางเขนที่ไอระพกเอาไว้นั่นมันไม่ใช่กางเขนหรอกนั่นมันคือไฟแช็กต่างหากแล้วโมโมะก็ได้ใช้ไฟแช็กกางเขนนั่นจุดผมแกที่แกกินเข้าไปเมื่อกี้ยังไงล่ะแกนั้นเลือกที่จะกลืนเส้นผมเข้าไปเองแกนี่มันโง่ชัดๆเมื่อเป็นอย่างนั้นไอ้ผีเดทแดงมันก็รีบคายเด็กทั้งสามออกมาในทันทีช่วยไอระจังออกมาได้สำเร็จแล้วทีนี้ถึงตาสู้กลับบ้างแล้วนะไอ้ผีเฮงซวย
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey!